เท้าเหม็นจนคนทักระวังเชื้อราที่เท้า แล้วสามสัญญาณไหนล่ะที่จะทำให้รู้ว่าเราเป็นเชื้อราที่เท้าครับ ข้อแรกนะครับผิวลอกเป็นขุยหรือเป็นแผ่นครับ อันนี้นะครับเราก็ดูที่เท้าเราครับว่ามีการลอกเป็นแผ่นหรือเปล่าครับ แล้วก็เนื้อที่ออกมาครับมันเป็นลักษณะยุ่ยๆเป็นขุยหรือเปล่าครับ ข้อที่สองนะครับคันยุบยิบแสบร้อนจนต้องเกาครับ ข้อที่สามนะครับตุ่มน้ำใสๆเกิดขึ้นที่เท้าครับ รวมถึงว่ามีกลิ่นที่เหม็นอับมากกว่าปกติครับ อันนี้คือหมายความว่าเราได้ทำการจัดการนะครับ ล้างเท้าเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนถุงเท้าแล้วครับ เปลี่ยนรองเท้าที่ใส่แล้วครับ แต่ว่ากลิ่นก็ไม่หายไปครับ อันนี้แสดงว่าเราเองนะครับอยู่ในข่ายที่ว่าเราติดเชื้อราที่เท้าแล้วครับ ดังนั้นนะครับ วิธีการทำให้เรานะครับ ไม่ต้องเป็นเชื้อราที่เท้านะครับ ขั้นแรกนะครับ เปลี่ยนรองเท้า เปลี่ยนถุงเท้า การเปลี่ยนรองเท้าถุงเท้าของผมหมายความว่าถุงเท้าเราเปลี่ยนคู่ใหม่ทุกวันครับ แต่รองเท้านี่เปลี่ยนแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งก็คงทำไปไม่ไม่ได้ครับ ก็คือลักษณะคือมีรองเท้าสลับกันครับ สลับกันใช้ เช่น วันนี้ใส่รองเท้าคู่นี้ วันถัดไปใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ ครั้งนี้นะครับให้ดูจากปริมาณของเหงื่อที่เท้าด้วยครับว่าเรามีปริมาณมากหรือน้อยครับ เพราะบางท่านเวลาที่เราใส่ไปปุ๊บนี่ โอ้โห โชกรองเท้าเลยครับ อย่างเงี้ย ก็ควรเปลี่ยนบ่อยๆ เปลี่ยนทุกวันครับ อย่างที่สองนะครับสำหรับใครที่ฟังผมแล้ว แล้วมีอาการคือเป็นเชื้อราที่เท้าเกิดขึ้นมาแล้วครับ คัน เป็นตุ่มน้ำ ผิวหนังลอกนะครับ หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับเท้าอยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าวิธีการนะครับก็คือหลังจากที่เราใส่รองเท้ามาแล้วนะครับ ควรที่จะทำการฟอกสบู่ครับ การฟอกนะครับไม่ใช่ฟอกเฉพาะหน้าเท้าและฝ่าเท้าครับ ต้องฟอกที่บริเวณตามเนี่ยครับซอกนิ้วของเท้าครับให้ทั่วๆครับ ฟอกให้สะอาดครับ จนมั่นใจว่าสะอาดแล้ว หลังจากนั้นล้างน้ำให้สะอาดครับ และทำการซับให้แห้งครับ การซับนะครับให้ซับทั้งด้านหน้าฝ่าเท้าและฝ่าเท้าของเราครับ รวมถึงซอกนิ้วเท้าครับ และเล็บครับให้สะอาดครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความชื้นเกิดขึ้น และไม่ให้เชื้อรานะครับ มีการเจริญเติบโตได้ครับ